ยังจำได้ไหมครับว่าไฟท์ที่แล้วของนาบินเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
อ่าเกือบ
โอ
พลาดนิดเดียว
นะโอ้โหโอ้ยโอ้
้
ก็โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยโอ้ยโอ้ย คู่พิลิมครับแต่อยากดูเดือดสองคู่แรกนี่น็อกไปแล้วนะ
โอ้ แล้วเตะขายังไม่โดนครับโอ้โหดวงหมัดกันแบบนี้แต่สังเกตดูครับเพชรเอกวันนี้มาไม่กลัวเลยครับ
โอ้โห อืมแล้ว
ได้เรื่องได้เรื่องครับเอาครับเตะคืนครับในด้านนาบินครับมีหมัดจังหวะขวางครับนี่คือจังหวะที่น่าจะดูแล้วได้
โอ้โห
ว่าฟอร์มในวันนี้จะเป็นยังไงครับ
โอ้โห แข้งซ้าย
โอ้โหดูฮะมวยสูงแต่อาวุธหนักครับแต่ดูครับเพชรเอกมีเจียงอยู่ตลอดครับ
เดินเข้าไปแบบหลวมๆนี่มีโอกาสพลาดครับเพราะว่าเพชรเอกนี่เน้นหนักครับดูครับ
ลำตัวกรรมการไปนิดเดียวครับโอ
โอ้ โห
โอ้
้เกือบไปครับเอาครับโอ้
โอ้
เอาเอา
โห
ยโอ้ยโดนหมัด
เอายังไงครับ
มีย่อ
แม่มีสุดไปเหมือนกันครับโดนลูกนี้ครับเอาแล้วนาบินตามครับมีศอกตามไม่จิ้มครับมีเข่ามา
โอ้โห เมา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  เสียบเข้าไป ชีวิตกี่แล้วเปล่าแชมป์โอ
โอ้โห้
โอ้
อ้าวต้องนับแล้วครับต้องนับครับโอ้ยเมาเมา
โอ้ดูครับ ยังเมาอยู่ครับ
เมา
เฮ้ย
ไหวไม่ไหวไม่น่าจะไหวแล้วครับเซแบบนี้ครับยังไงเรียบร้อยเลยครับ
แล้วเรียบร้อย
ทำท่าต้นต้นยกทำท่าสู้ได้ครับแต่พอโดนแล้วจุดโฟกัสครับอองตวนครับ
โอ้